Big Burn ในครั้งนี้ทำให้ BABYDOGE นะครับ มีวาฬโดยเฉพาะกลุ่มของวาฬ BSC ในการเข้ามาซื้อและ BABYDOGE ก็เลยราคาแรง และอาจจะกลับไปที่ High เดิมอีกก็ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวเกี่ยวกับ BABYDOGE ด้วยกัน เนื่องจากช่วงนี้มีวาฬนะครับ โดยเฉพาะวาฬ BSC นะครับ ซึ่งเขามีการจัดอันดับ BABYDOGE เนาะว่าเป็นโทเค็น สิบ อันดับแรกนะครับ ที่มีการซื้อมากที่สุดในปาวาน BSC กลุ่ม สองพัน ตัวแรกนะครับ ก็คล้ายๆกับ Ethereum นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็อยู่แค่อันดับ สองพัน เนาะที่มีการซื้อมากที่สุด แต่วันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีกลุ่มวาฬที่เป็นกลุ่มวาฬ BSC ร้อยตัวนะครับ ได้พยายามเข้ามาซื้อ BABYDOGE เพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า BABYDOGE มีการเผาเยอะขึ้นเนาะนะครับ ซึ่งเมื่อเกาะตอนที่มันลงไป ศูนย์เก้า ตัวกับ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ย BABYDOGE ไม่ได้ทำการเผาเลยนะครับ เนื่องจากน่าจะเป็นเรื่องเงินแหละ เราก็ BABYDOGE กำลังเปิดเรื่องของ เด็กซ์ ที่จะเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ BABYDOGE เนี่ยก็จะขึ้นไปถึง ไฮ เดิมนะครับ คือประมาณ หกพัน และก็ต้องวัดกันนะครับว่า BABYDOGE เนี่ยจะทำได้ตามเป้าหรือเปล่า คือต้องลบนะอุปทานนะครับ คือหลักหมื่นล้าน ให้เหลือหลักหมื่นล้านนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่แสนล้านนะครับ แสนล้านต้นๆนะ น่าจะประมาณนั้น คือทำยังไงก็ได้ให้เหลือหมื่นล้านนะครับ ถ้าเหลือหมื่นล้าน BABYDOGE จะมีการระเบิดราคาใหญ่ที่สุดในอีกรอบหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะสำหรับ BABYDOGE นะครับ ส่วนตัวน่าจะเป็นการ โฟโม นะครับ Dogecoin จาก Elon Musk ซึ่ง BABYDOGE เนี่ยถือว่าเป็นลูกบุตรบุญธรรมของ Dogecoin อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น BABYDOGE Floki เราก็ Dogecoin นะครับ ก็จะเป็นเหรียญกลุ่มแรกๆที่ Elon Musk จะเข้ามาปั่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากให้ทุกคนติดตามกันนะ ว่า BABYDOGE เนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ที่ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วมั้งนะครับ น่าจะใกล้ใกล้เคียงกับความจริงแล้วนะครับ ที่ BABYDOGE จะกลับไปไฮเก่านะนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผู้ถือเนี่ยนะ น่าจะ น่าจะลดลงไปบ้างนะครับ แต่ BABYDOGE ส่วนใหญ่คนเล่นก็ ก็เล่นทีละสิบ ยี่สิบ ดอลลาร์แหละนะครับ มีคนบางคนที่จะเป็นวาฬจริงๆก็คือเข้าไปถือเยอะ อันนั้นก็ เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ฉะนั้น BABYDOGE ก็ราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องติดตามดูว่า BABYDOGE เนี่ย จะไปในทิศทางไหนนะครับ ก็ต้องดูความร้อนแรงของตลาดด้วยนะครับ รวมถึง Dogecoin จะมีการปั่นได้ต่อไปยังไงบ้าง ดูทิศทางของ Dogecoin ถ้าเกิดมีข่าวที่สำคัญเกี่ยวกับ Dogecoin เรื่องของ Twitter นะครับ ที่ระบบ Payment เนี่ย เสร็จเมื่อไหร่นะครับ BABYDOGE ก็น่าจะมีการ พุ่งขึ้นอีกสักรอบหนึ่ง โอเค โดยทั่วไปนะครับ ข้อมูลน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เกี่ยวกับ BABYDOGE ก็ต้องตามข่าวกันต่อไปเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เรื่องของการเผา เรื่องของ เด็กซ์ นะครับ ที่ BABYDOGE น่ะจะมี อะไรที่มีความคืบหน้า เพราะตอนนี้เราไม่มีข้อมูลของ เด็กซ์ เนาะว่ามี Cash Flow เท่าไหร่เหมือนกับทางของ Floki นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็ Floki ก็แรงมากเลยขึ้นมาถึง สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย แล้วนะครับ ที่ ศูนย์จุดสี่ ตัวเงินสกุลดอลลาร์ นะครับ ก็ต้องติดตามไป BABYDOGE ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ตัวนะครับ ก็นั่งลุ้นนะ ความที่อุปทานมันเยอะมากๆนะครับ ก็ต้อง ตัดสินใจระดับหนึ่งนะครับว่าการเล่น BABYDOGE ก็อาจจะต้องรอเวลา ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ที่จะราคามันจะขึ้นไปได้ โอเค โดยข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่ม BABYDOGE นะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า BABYDOGE จะ Go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่ม นะครับ เพื่อจะทำให้คุณ สามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืม แชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ